สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ไผ่ทรีพ้อยต์ เช้าวันนี้นะครับก็มีบาส ดับเบิลยู เอ็น บี เอ มาฝากกัน สอง คู่ ก่อนที่เราจะเริ่มไปทำการพูดคุยกันนะครับว่า สอง คู่ในวันนี้ไผ่ทรีพ้อยต์นะครับคิดวิเคราะห์แล้วแยกแยะออกมาให้จะเป็น สอง คู่ไหน มาติดตามชมแล้วฟังกันในคลิปกันได้เลยครับสำหรับพี่ใดครับที่ต้องการแนวทางบาสเกตบอลเพิ่มเติมนะครับหรืออยากจะเข้ามาสัมผัสบรรยากาศบาสภายในครอบครัวไผ่ทรีพ้อยต์ง่ายๆเลยปัดขวาตั้งโปรไฟล์มันจะมีทางเข้าครอบครัวอยู่ หรือ add ไลน์มาที่ แอท พี เอ ไอ เจ็ด ได้เลย อ่านคำบรรยายใต้คอมเมนต์สักนิด แล้วสะกิดมาหากัน ผลงานเมื่อวานนี้ก็ต้องบอกว่ามาหนึ่งแล้วก็เจ็บไปหนึ่งก็ไม่ได้ไม่เสียกันในค่ำคืนที่ผ่านมา วันนี้นะครับก็มีสองคู่มาฝากกันเช่นเช่นเดิมครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับ ในรอบตีสามเป็นทางด้านคอนเนติคัตซันในฤดูกาลนี้แพ้มาแล้วถึง สิบห้า เกม ชนะได้แค่ สอง เกมเท่านั้น ต้องมาเจอทีมที่ค่อนข้างที่จะอยู่ในฟอร์มการเล่นยังต้องต้องจูนกันอีกเล็กน้อยนะทางด้านทางด้านลาสเวกัสเฮชลาสเวกัสเองเนี่ยเคยเป็นแชมป์มาเมื่อ สอง ปีที่แล้ว ปีช่วงปีนั้นเก่งมาก และปีนี้เนี่ยก็เสริมผู้เล่นสำคัญจากเซียเทิลสตอร์มมาอย่างทางด้านโจเวลลอย แต่ไม่น่าเชื่อครับการเสริมทัพในครั้งนี้หลายสื่อมองว่าจะทำให้ทีมเนี่ยคว้าแชมป์แบบสบายๆคว้าแชมป์แบบไปสู้กับทางด้านนิวยอร์กลิเบอร์ตี้แต่เข้ามาแล้วเนี่ยทีมยังไม่ได้รับประโยชน์อะไรจากโจเวลลอยสักเท่าไหร่กับการครับต้องมาพึ่งตัวหลักสำคัญอย่างอาร์เจวิลสันเหมือนเดิมลาสเวกัสเองเนี่ยไม่น่าเชื่อครับว่าปีนี้ผลงาน สิบเจ็ด เกม มันแพ้มากกว่าชนะ แพ้ไป เก้า นะครับ ชนะไป แปด เกม แต่วันนี้ครับเจอทีมสมันน้อยอย่างคอนเนสซันซึ่งในปีที่แล้วเนี่ยคอนเนสซันเนี่ยคือเต็งสามที่เป็นแชมป์ในฤดูกาลที่แล้ว และพวกเขาเข้าชิงสายด้วยครับในฤดูกาลที่แล้ว แต่มาปีนี้ ผมว่า น่าจะเทรดตัวออกไปพอสมควรเลยทำให้ทีมเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่อนลงไปแบบมากเลย เรทเปิดเบานะครับ สิบหก แต้มไผ่ที่พอคิดว่าวันนี้ทางด้านลาสเวกัสเองเนี่ยจะค่อยๆไล่ขยโยกไล่นวดคอนเนสซันเนี่ยในตลอด สี่ ควอเตอร์ครับ แล้วจะเอาชนะคอนเนสซันได้มากกว่า ยี่สิบ แต้มด้วยซ้ำไป ขอให้ต่อที่ด้านลาสเวกัสได้เลยครับเราต่อคู่ที่สองเป็นบาสฟอร์มแรงอีกแล้วแข่งแบบสองเกมติดอย่างมิสตาลิงแข่งมา สิบแปด เกม ชนะไป สิบหก แพ้ สอง ต้องมาเจอกับทางด้านชิคโก้สกายที่แข่งมาแล้ว สิบหก เกม แพ้ไป สิบเอ็ด และชนะ ห้า วันนี้นะครับเป็นการแข่งขันแบบสองเกมติดแต่ไม่ต้องเดินทางไปไหนครับ ยังเฝ้าบ้านเฝ้าลังเปิดบ้านเนี่ยเจอกับทีมผู้มาเยือนอยู่ชิคโก้สกายเองอาจจะเป็นทีมที่ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากนัก สิบหก เกมแพ้ไปสิบเอ็ดเนี่ยก็บ่งบอกเลยว่าทีมค่อนข้างอ่อน แต่นะครับทางด้าน มิสตาลิงเองเป็นการแข่งขันแบบสองเกมติด น่าจะต้องมีความเหนื่อยล้าเรื่องราวของพละกำลังอยู่บ้าง ถ้ามันเปิดเบาๆเนี่ยไม่แน่ผมไปแน่ แต่วันนี้มันเปิดมา สิบหก สิบห้า สิบหก แต้มเนี่ย ผมก็มองว่าชิคโก้สกายเองอาจจะดู ด้อยกว่า แต่ผมก็คิดว่านะครับชิคาโกสกายเองเนี่ยมันไม่น่าจะไม่น่าจะถึงขั้นแพ้ สิบแปด สิบเจ็ด แต้มหรอกนะครับ ขอให้ลองทางด้านชิคาโกสกายน่าจะมีลุ้นมากกว่านะครับสองคู่ในวันนี้ที่คิดว่าจะทำผลงานได้ดี คู่แรกนะครับ ให้ต่อไปที่ทางด้านลาสเวกัสเชสที่ สิบห้า แต้ม สิบหก แต้มก็ได้ แล้วก็อีกคู่นึงครับให้ลองนะครับชิคาโกสกายจะแพ้ไม่เกิน สิบหก แต้มอย่างแน่นอนครับ แนวทางที่จัดสรรให้ในวันนี้ครับไม่ได้ขึ้นมาชี้ซ้ายชี้ขวาไผ่ทรีพ้อยต์คนนี้ครับทำการศึกษาทำการหาข้อมูลนะครับออกมาวิเคราะห์วิจารณ์กันให้ เอฟ ซี หน้าช่องครับเอาไปลงทุนกันนะครับ ผมไม่ได้มีเจตนาแต่ละครั้งเนี่ยผมไม่ได้มีเจตนาที่จะให้บาสมันตุยนะ ผมอยากให้มันเข้าทุกวันจริงๆครับ เพื่อเป็นการสะสมชื่อเสียงของผมเองนะครับ ก็ถูกใจจัดขัดใจสวยแล้วกันกับสองคู่ที่ไผ่ทรีพ้อยต์เลือกให้ในวันนี้ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ